บุคคล จะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา คำสั้นๆแต่ว่า สำคัญ ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้น ก็เพราะว่าการกระทำทุกอย่าง ต้องมีปัญญาเป็นตัวนำ ว่าจะทำเนี่ยจะทำอะไร ผลออกมา เป็นกุศลหรืออกุศลอย่างเป็นต้น การจะพูด พูดอย่างเงี้ยเหตุอย่างเงี้ย ผลออกมาจะดีไม่ดีเป็นกุศลอกุศล ยิ่งการปฏิบัติธรรม มันเป็นงานละเอียดละออนะ จะว่าลึกลับไหมมันก็ไม่ลึกลับแต่มันลึกซึ้ง มันต้องมีปัญญา ก็เหมือนเราทำงานประณีต งานฝีมือ ใช้ความละเอียด ความปราณีต มันต้อง มีปัญญาจะเริ่มยังไงทำไปยังไง ในปัญญานั้นจะมีสมาธิประกอบ คือความตั้งมั่น เราปฏิบัติธรรมจะถึงความบริสุทธิ์ได้ในปัญญาต้องมาที่หนึ่งเลย ใน อริยมรรคมีองค์แปด จึงจัดสมาธิฐิไว้ในข้อที่หนึ่ง สมาธิฐิ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า ดูก่อนภิกษุหลายสมาธิฐิเป็นอย่างไร สมาธิฐิคือความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในการดับทุกข์ ความรู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ อันนี้เรากล่าวว่าสมาธิฐิ อริยสัจทั้งสี่ประการเนี่ย เป็นยอดของธรรม ธรรมทั้งหลายย่อมประชุมลงที่อริยสัจทั้งสี่ประการ นั้นเราปฏิบัติธรรมหมดแล้วก็ตามมันต้องลงกันได้กับอริยสัจสี่ ถ้าลงกับอริยสัจสี่ไม่ได้ก็ชื่อว่าไม่ใช่สมาธิฐิ เมื่อบุคคลมีสมาธิฐิคิด สมาธิฐินี่คือความเห็น ไม่ใช่ความคิด สมาธิฐินี่มีความเห็นถูกต้องด้วยปัญญา เมื่อเห็นถูกแล้ว ความดำริหรือความคิด จะไปทำนู่นจะไปพูดนี่มันก็ถูกความดำริไปอย่างนั้น เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เมื่อเห็นถูกคิดที่จะทำถูกพูดถูกแล้วก็ เวลาพูดก็พูดถูกต้องเรียกว่าสัมมาวาจา เมื่อเห็นถูก ความเห็นถูกต้องแล้วเวลากระทำก็ทำถูกแล้วสัมมากัมมันตะ เลี้ยงชีพก็ถูกไปด้วย แม้แต่ทำความเพียรก็ถูกเพราะเรามีสัมมาทิฏฐิ กายกายก็กลายเป็นสัมมาวายามะ เวลาเจริญสติก็ถูกต้อง ก็เรียกว่าสัมมาสติแม้แต่สมาธิที่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นแบบถูกต้องแล้วสัมมาสมาธิเราจะเห็นว่าสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น เป็นตัวใหญ่ครอบคลุมไว้ถ้ามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูก มรรคที่เหลือก็ถูก อย่างเช่นเราปฏิบัติธรรมเนี่ยหลายๆคน หลายๆสถานที่ตามเห็นมานะตามประสบการณ์ ขาดสัมมาทิฏฐิ คือทำอะไรก็ทำตามๆเขาขาดปัญญาพูดง่ายๆไม่รู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไร มันก็เลยช้า อย่างเช่นเรื่องการดูลมหายใจนะ บางที ครูบาอาจารย์บอกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ท่านก็สอนถูกนะ แต่บางคนมันขาดปัญญา เวลาทำไปทำไปจิตเขาตั้งมั่นสงบพุทโธมันหาย เขาก็อ้าวเราลืมพุทโธก็ กลับมาท่องพุทโธใหม่ ทำอยู่เป็นปีสองปีก็โอ้ยมาถาม พระอาจารย์ ผมทำไปแล้วจิตสงบพุทโธมันหายทำยังไง <laughs> นี่คือความไม่เข้าใจ เมื่อจิตมันละเอียดมันจะทิ้งพุทโธไปเอง แต่เขาไม่เข้าใจไง อาจารย์จะพูดว่าบุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาเราต้องรู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไร อย่างเช่นลมหายใจเนี่ย มันเป็นรูปแบบนะเป็นเป็นเหมือนเหยื่อตกปลา เราเคย เคยจะได้ยินว่าเหยื่อตกปลา เราเหยื่อไปตกปลาเนี่ยเราเพื่อต้องการตัวปลา ลมหายใจเนี่ยเป็น เครื่องระลึกให้จิตตั้งมั่นในเบื้องต้นอ่ะต้องได้จิตที่ตั้งมั่น เป็นสมาธิ เพราะนั้นเมื่อดูลมหายใจเนี่ย ผลไม่ใช่จะไป เห็นลมหายใจชัดๆนะผลก็คือดูลมเพื่อจิตตั้งมั่น อย่างเช่นในท่องพุทโธเพราะว่าดูลมอย่างเดียวเนี่ยมันเอาไม่อยู่ท่องพุทโธ เพื่ออะไรเมื่อเราอยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่คำว่าพุทโธ จิตมันไม่แส่สายไปข้างนอกก็ตั้งมั่นเราต้องการความตั้งมั่น ไม่ใช่ต้องการให้จิตอยู่กับพุทโธไปตลอดชีวิต นี่อยู่กับลมเห็นนะ บางคนก็ได้ยินท่านสอนว่า หายใจเข้าต้นลมอยู่ที่ ปลายจมูก กลางลมอยู่ที่ลิ้นปี่ ปลายลมอยู่ที่สะดืออย่างเงี้ย หายใจออกต้นลมอยู่ที่สะดือกลางลมที่ลิ้นปี่ปลายลมที่ ปลายจมูก เวลาปฏิบัติก็ พยายามนะที่จะเห็นลมทั้งสามฐานเนี่ยมันก็เห็นไม่ได้บางคนนะ ทำกี่ปีก็เห็นไม่ได้ ก็แทนที่จะสงบกับเครียดทำยังไงก็ไม่เห็น ทำไมเขาเห็นชัดอย่างเงี้ย วุ่นวายขัดข้องก็เลิกทำไป ก็บอกในเบื้องต้นแล้วว่าการรู้ลม มันเป็นลมเป็นเป็นเหมือนเหยื่อตกปลา เราไม่ต้องเห็นสามฐานกันได้หรอก ดูยังไงก็ได้ที่มันรู้สึกถึงลมได้อะ ถ้ารู้สึกถึงลมได้และจิตตั้งมั่นไม่ออกนอกนั่นแหละผลของมันเราความตั้งมั่น บางคนต้องให้มันเห็นเป็นควันก็ขาวเป็นแสง ดูทีแรกอยากให้เห็นเป็นควันลมหายใจเป็นควัน <laughs> จะไปทำไมเขาดูเพื่อจิตตั้งมั่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า สำหรับฝึกคนใหม่ๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนว่า ถ้าเราคนฟุ้งซ่านมากหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่ง จากนั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองไปเรื่อยๆ ถึงสิบก็ได้ถึงร้อยก็ได้เราก็เริ่มใหม่แล้วแต่ ถ้าปฏิบัติถูกต้องนะ เบื้องต้นท่านสอนง่ายจริงถ้าเราปฏิบัติถูกอะ พอหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งนับสองไปนะ ถ้าจิตเริ่มสงบมันก็จะทิ้งตัวเลขไป เพราะว่ามันเกะกะแล้ว ทีนี้เหลือแต่พุทโธลมหายใจดูไปดูไปอีก เมื่อจิตสงบรู้สึกว่าพุทโธเป็นภาระก็ทิ้งพุทโธไปเห็นไหมทิ้งไปเรื่อยๆมันเป็นอุบายเฉยๆ เมื่อทำไปทำไปลมหยาบก็ทิ้งลมหยาบมาสู่ลมละเอียด ไอ้เรื่องลมละเอียดก็มีโยมมาถามว่าผมทำไปแล้วลมมันหาย หายมาเป็นปีแล้วทำอันนี้ก็หาย ผมก็เลยมาสูดลมหายใจยาวๆลมก็กลับมาจิตก็ออกจากสมาธิ ทำยังไงถึงจะเห็นลมนี่คือความไม่เข้าใจ หายก็มันหายไปถ้าลมหายก็อยู่กับจิตที่ตั้งมั่นนั่นแหละ อย่างเช่นเราทิ้งการนับไปแล้วทิ้งพุทโธไปแล้วเลื่อนลมละเอียด บางทีมันเกิดปีติขึ้นมานะ จิตตั้งมั่นแล้วก็อยู่กับ ปีตินั่นแหละอยู่จิตตั้งมั่นนั่นแหละ ส่วนลมเป็นยังไงช่างมัน พอเราได้จิตตั้งมั่นแล้วลมมันจะเห็นไม่เห็นก็ช่างมันเราไม่ได้ต้องการปฏิบัติรู้ลม บางทีปีติเป็นของหยาบมันเหลือสุข เราก็อยู่กับสุขจับสุขไว้ เป็นอารมณ์เพราะจิตตั้งมั่น ลมเห็นไม่เห็นก็ช่าง นานๆเห็นแวบทีนึงก็ช่างมันเพราะว่าเราตั้งมั่นแล้วก็ไม่จะเป็น มันเป็นเพียงมันก็เหยื่อตกปลาแล้วได้ปลาแล้วไปเอาเหยื่อไว้ทำไม บางทีทำไปสุขก็หายไปเลยจิตตั้งมั่น เป็นอุเบกขาบริสุทธิ์อยู่ ไม่มีลมเลยก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับ จิตที่ตั้งมั่น อุเบกขาจิตที่บริสุทธิ์อยู่ด้วยสตินั่นแหละก็อยู่งั้นแหละพอมันได้มันได้แล้วมันได้ตัวปลาแล้วคือจิตตั้งมั่นแล้ว พอจิตตั้งมั่นแล้วมันจะเดินวิปัสสนาญาณได้ ก็ไปดูกายเวทนาจิตธรรมต่อไปจนบรรลุธรรมหน่อยนะไม่ต้องเดินทางยาวๆไกล บางคนมาติดแค่รูปแบบ มันเลยไปไม่ได้ อาจารย์จึงกล่าวบุคคลจะบริสุทธิ์ได้ ด้วยปัญญา พวกเดินจงกรมก็เหมือนกัน การเดินจงกรมก็คือให้จิตเนี่ยอยู่ในอิริยาบถเดิน จิตอยู่ในอิริยาบถเดิน เมื่อจิตอยู่ในอิริยาบถเดิน จิตมันไม่แส่สายไปข้างนอกมันก็ตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ไหนอยู่กับกายที่เดิน เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ใช้ได้ ถ้าจิตตั้งมั่นนะเดินไปสบายๆไม่กำหนดอะไรเลยเดินสบายๆมันจะรู้สึกตัวไปสบายๆไม่ต้องดูเท้าไม่ต้องดูไม่ตั้งจิตที่ไหนเลย ถ้าเราจิตไม่ตั้งมั่นก็ยังมองไม่ออก แต่ว่าไม่ตั้งจิตไว้ที่ไหนเลยก็ ไม่ใช่ ก็ตั้งไว้กับความตั้งมั่นนั่นแหละคือไม่ได้สนใจการเดินเท่าไหร่ มันตั้งมั่นแล้วก็ดูไปเฉยๆมันเห็นร่างกายเดินไป มันจะดูขาบ้าง ดูแรงสะเทือนบ้างก็ช่างมันจะดูมันเองแหละ นี่คือจิตตั้งมั่น แต่สังเกตนักปฏิบัติธรรมหลายคนหลายสถานที่ไม่เข้าใจเรื่องการเดินพวกนี้ไม่ขาด คือ ขาดปัญญา อย่างเช่นบางทีได้รับการสอนว่าให้เดินจังหวะนี้ ต้องยกเท้าสูงขนาดนี้แล้วต้องไปช้าๆยกส้นช้าๆแล้วก็ ย่างไปช้าๆเหยียบลง บางคนบอกเห็น เท้ามันแบกไปในอากาศแม้แต่ทรายตกลงจากฝ่าเท้ากี่เม็ดก็รู้จัก เห็นเท้าชัด วันไหนวันไหนก็ปฏิบัติไปเห็นเท้าชัดนั่นแหละ วันไหนไม่ชัดก็รู้สึกว่าปฏิบัติไม่ดี บางคนก็ติดรูปแบบที่สร้างขึ้นมาต้องเดินจังหวะนั้นจังหวะนี้ จังหวะอื่นไม่ได้ นี่เราไม่เข้าใจการเดินเป็นเพียงเหยื่อตกปลาเท่านั้น ถ้าเราเดินจังหวะไหนก็ตามนะอย่างเช่นว่าเราเดิน รูปแบบไหนก็ตามอ่ะขอให้จิตรู้สึกร่างกายที่เดินแล้วจิตตั้งมั่นนะใช้ได้ อย่างเช่นเราเดิน อาจจะเดินดูแรงสะเทือนก็ได้ไม่ได้กำหนดที่ไหนล่ะ พอเท้ากระทบพื้นมันจะมีแรงสะเทือนรู้สึกแรงสะเทือนไปเรื่อยตึกตึก พอรู้แรงสะเทือนไปบ่อยๆต่อไปจะรู้ได้ทั้งกายเลย ทั้งแรงสะเทือน แต่ไม่ได้กำหนดไว้ที่ไหนเดินไปเฉยเนี่ยนะ เมื่อจิตตั้งมั่นเต็มที่แล้วเนี่ย คือตั้งมั่นเราจะรู้เองอ่ะ นั่นแหละตัวเราต้องการ การเดินเป็นเพียง คล้ายๆเหยื่อไม่คล้ายเหมือนกับเหยื่อตกปลา เพื่อให้จิตตั้งมั่น ที่จริงพระเจ้าก็แสดงไว้ชัดนะ เมื่อเธอเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดิน เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืนเมื่อนั่งอยู่ ก็รู้ชัดว่านั่งหรือเมื่อนอนก็ก็รู้ชัดว่านอน อันหนึ่งเธอตั้งกายไว้แล้วอย่างไรอย่างไร ก็รู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ เธอย่อมละความดำริพล่านที่อาศัยเรือนเสียได้ เพราะละความดำริพล่านนั้นได้ จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้น ย่อมคงที่แน่นิ่ง เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ ภิกษุนี้ก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติเห็นไหม ท่านก็บอกเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินก็เพื่ออะไร เพื่อให้จิตตั้งมั่น อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นเองนะจิตตั้งมั่นนะ เราสังเกตเมื่อจิตเราตั้งมั่น จิตถึงฐาน มีสัมปชัญญะรู้สึกตัว ครบเลย เป็นกลางๆเราจะเห็นเองหรอก เมื่อเราจิตตั้งมั่นอยู่ในกาย ในร่างกายของเราเนี่ย เราจะเห็นจิตได้ไหม เห็นได้ทำไมจะเห็นไม่ได้ ก็จิตมันก็อยู่ในกายเราเนี่ย พอจิตตั้งมั่นเรารู้จิตตั้งมั่นอะไรเห็นจิตแล้ว เวลาเดินเราก็ไม่ไม่ต้องสนใจเรื่องบทเดินมากมายเลยนะ จิตตั้งมั่นเราก็รู้อ๋อจิตตั้งมั่น เราก็ชำเลืองดูจิตที่ตั้งอยู่กับจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เดินสบายๆนั่นก็เห็นจิตดูกายมาเห็นจิต ทีนี้เมื่อจิตมันเคลื่อนออกไปชิดไหลฟึดออกไปมันจะเห็นว่าอ้าวจิตเคลื่อน ถ้าสติมีกำลังมันจะรู้เองพอพอรู้ทันกลับมาตั้งมั่น เดินไปหน่อยจิตเคลื่อนปุ๊บรู้ทันกลับมาตั้งมั่น นี่ก็เรียกว่าเดินเดินแล้วจิตตั้งมั่นแล้วเห็นจิตได้ บางทีเผลอเกิดราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นก็เห็นอ้าวโทสะเกิดขึ้นก็ดับ โมหะความฟุ้งเกิดขึ้นก็ดับเนี่ยเห็นไหม เพราะจิตมันตั้งมั่นอยู่ในกาย ความตั้งมั่นน่ะจิตมันรู้กายอยู่ จิตมันแสดงอาการต่างๆแสดงในกายมันก็เห็นกายเห็นจิตไปด้วยกันเห็นจิต เรียกว่าเกิดจิตตานุ ปัสสนาสติปัฏฐานได้ บางคนเห็นจิตก็บรรลุธรรมไปก็เล่าให้ฟังแล้ว เมื่อเราเดินจงกรมจิตตั้งมั่น สติอยู่ในกายเห็นเวทนาได้ไหม ก็ตอบว่าได้เพราะเวทนา มันก็อยู่ในกายนี้ก็ต้องเห็นสุขทุกข์ เวทนาทางจิตจิตก็อยู่ในกายนี้มันก็เห็นได้ทั้งเวทนาทางจิตเดินไปบางทีก็ เกิดปีติขึ้นมาก็รู้พร้อมจิตตั้งมั่น แล้วก็ปีติต่อไปเกิดสุขขึ้นมา ก็อยู่กับสุขและจิตตั้งมั่น ก็เห็นปีติเกิดก็ดับสุขเกิดก็ดับเป็นต้นอันนี้เรียกว่าเห็นเวทนาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นกายได้มันก็ส่งให้ ผลให้เห็นจิตได้เห็นเวทนาได้ เราเห็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าเราเดินจงกรมเนี่ยแค่เคลื่อนไหวให้จิตตั้งมั่นนะ จิตตั้งมั่นเป็นผลประการแรกที่เราต้องการ ไม่ใช่ไปติดที่จังหวะรูปแบบการเดินเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วมันยังเป็น เบื้องต้นเองนะ จิตตั้งมั่นในกายแล้วย่อมเห็นกายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริง เกิดญาณทัศนะ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดก็จะบริบูรณ์ วิชาวิมุตติก็จะบริบูรณ์ขึ้นนู่นนะถึงนิพพานนั่นนะ เห็นไหม แต่บางคนไม่เข้าใจ พระอาจารย์เห็นเยอะนะแม้แต่พระด้วยกัน บวชตั้งแต่หนุ่มยันยันตอนนี้มรณภาพแล้ว หรือนักปฏิบัติธรรมตั้งแต่หนุ่มจนตาย คือไปเยี่ยมกันเนี่ย แต่เมื่อท่านเดินช้าๆใช่ไหม จะไปไหนมาไหนเนี่ยออกจากกุฏิ ตามทางต้องค่อยย่องไป ค่อยๆเหลียวค่อยๆแลกินชั้นข้าวเนี่ยก็จะเสร็จเกือบเที่ยงเนี่ยกินชั้นข้าวเช้า ต้องการเห็นร่างกายเคลื่อนไหวชัดๆให้กายมันชัด ไม่ให้เผลอเพ่งไว้ที่มือบ้างที่ขาบ้าง บางองค์ก็เห็นธรรมจนวันตาย ก็ทำอยู่เท่านั้นเห็นแค่กาย ไม่รู้เลยว่าปฏิบัติดูกายเคลื่อนไหวก็เพื่อให้จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วก็จะเห็นกายเวทนาจิตธรรมเป็นไตรลักษณ์ โพชฌงค์เจ็ดจึงจะบริบูรณ์วิชามุจึงจะบริบูรณ์ และหลายคน ที่ปฏิบัติกันบางที ไม่เข้าใจ การเดินจงกรมก็ดีแม้แต่การทำงานในกิจวัตรเขาก็ต้องทำช้าๆบางทีกราบพระเนี่ยใช้เวลาตั้งสี่ห้านาทีนะ เพ่งต้องต้องเห็นชัดๆเห็นมือพลิกขึ้นชัดๆเห็นมือยกขึ้นชัดๆกราบลงชัดๆก้มหัวชัดๆเขาจะให้มันชัดที่กายเนี่ยก็เรียกว่ามัน ไม่เข้าใจว่า ปฏิบัติอย่างนี้เพื่ออะไร ที่จริงดูกายเคลื่อนไหวก็เพื่อจิตตั้งมั่น อย่างเช่นเราเดินจงกรมเหมือนให้จิตตั้งมั่นเนี่ยบางทีเดินไปเนี่ย จากหัวจงกรมฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นเนี่ย ไม่ได้รู้สึกถึงไม่ได้ ต้องไปจ้องอะไรเลยนะ ถ้าจิตตั้งมั่นแล้วก็เดินไปเฉยๆเนี่ยจิตก็รู้ว่าจิตมันตั้งมั่นไม่หนีไปไหนก็น่าใช้ได้แล้วนะ จะเดินไปไหนไหมทำงานในวัดในวา จิตมันตั้งมั่นอยู่ในกายไม่ออกไปคิดเรื่องอื่น เผลอปุ๊บก็รู้ทันก็ตั้งมั่นนานๆทีปุ๊บก็รู้ตั้งมั่นนั่นแหละผลของมันนะไม่ต้องไปจ้องร่างกาย ถ้าไปจ้องอย่างนั้นคือไม่เข้าใจจะไปจ้องทำไมร่างกายเราไม่ได้จ้องให้เห็นร่างกายชัดมันเป็นเพียงเหยื่อตกปลา เคลื่อนไหวร่างกายก็เพื่อให้จิตตั้งมั่น ในเบื้องต้นนะตั้งมั่นเราต้องเดินปัญญาต่อไปอีกนะ แต่หลายคนไม่เข้าใจก็ติดที่รูปแบบ ขั้นตอน ที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้หรือว่าติดรูปแบบขั้นตอนที่ตัวเองสร้างไว้ เมื่อเดินจังหวะนี้แล้ว ต้องถึงไปเดินจังหวะนี้ได้เดินจังหวะนี้แล้วต้องไปต่อจังหวะนี้ แล้วก็สอบอารมณ์กันนะต้องมีต้องผ่านญาณนี้ญาณนี้ คือคนเป็นพันคนหมื่นคนก็ต้องให้เป็นเหมือนกันหมดเลย <laughs> เนี่ยก็เลยมันมีแต่ขั้นตอนมันเลยไปไม่ได้ เอาในกล่าวพื้นฐานพื้นๆเลยให้ นักปฏิบัติธรรมได้ฟังว่า บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ทำอะไรเราต้องรู้ว่า ประกอบเหตุนี้เพื่อผลอะไร มันจะได้ไม่พลาด อย่างเช่นดูลมเบื้องต้นก็ว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่ได้ถูกต้องบริบูรณ์ขึ้นมา เดินจงกรมก็ตามดูอิริยาบถ หรือดูสัมปชัญญะ เบื้องต้นก็ให้จิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในกายแล้วฐานกายมั่นคงแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นกายเวทนาจิตธรรมได้ครบ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ปัญญาก็จะเกิด หลุดพ้นไป ไม่ใช่มา ต้องมาติดอยู่ที่รูปแบบว่าต้องทำอย่างนี้ตอนนั้นอย่างนี้ตอนนั้นนี่คือคนไม่เข้าใจ เอานี้จึง กล่าวฟังสั้นๆว่า บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา เราก็นำไป พิจารณา ใช้ปัญญาเป็นตัวนำ สมควรจะเวลา